สวัสดีครับผม ผมช่อง AKA underscore ShacKy ฮะ วันนี้เรามาสุ่ม epic สูตรใหม่กันนะ ครั้งที่แล้วบอลลูนไม่ได้นะครับ ไม่เป็นผลนะ แต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว คือว่าตอนเปิดมันจะมีคุกกี้มาเปิดประมาณสามตัวใช่ไหม มีกล้าหาญ มีพ่อมด แล้วก็สตรอเบอรี่ คือถ้าเกิดมาสามตัวนี้ก็คือจะได้ของกากๆนะ แต่ถ้าเกิดเราเอาสามตัวเนี้ยไม่ว่าง เอ้ย ถ้าเอาสองตัวไม่ว่าง แล้วเอากล้าหาญไปเปิดอะ เราอาจจะได้ epic เรามาลองกัน ตอนอื่นเราเอาสตรอเบอรี่มานั่งชิงช้ากับพ่อมดนั่งมานั่งกันนะฮะ ทีนี้สองตัวนี้ก็ไม่ว่าง เราก็รีบรีบไปสุ่มฮะ รีบรีบไปสุ่ม แล้วก็มาฮะสามพันเพชร จัดไป การันตีว่าได้ มึงมาทำไมวะ มึงลุกมาทำไมอ่ะ เหี้ยไอ้สัสเหี้ยเอ้ยเหี้ยเหี้ยลุงแม่งเหี้ยเอ้ย